อ่าสวัสดีครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราจะทดสอบ ที เอส เก้าสิบ นะฮะ ตัวนี้เป็นรถปี ศูนย์เจ็ด นะครับกองใหญ่นะฮะเกียร์แปดคูณสองคันเกียร์อยู่ข้างนะครับ นะฮะเดี๋ยวหลังจากที่เช็คสภาพทำสีเสร็จเรียบร้อยครับที่รอเดินสายไฟนะฮะสายไฟยังไม่ยังไม่ได้เดินเลยครับ เดี๋ยวให้ช่างป้อม ลอง ขับ วิ่งดูนะฮะหลังถนนนะครับผม ดูระบบพวงมาลัยระบบไฮดรอลิกระบบ ต่างๆเขาว่ามีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะฮะ สำหรับคันนี้อุปกรณ์ติดรถจะเป็นด้านหน้าแล้วครับแล้วก็ แล้วก็แผ่นซีนะครับโอ้โหช่างป้อม ครับโหด นี่ทดลองระบบเบรกนะครับผม ระบบเบรกระบบคลัตช์นะฮะ การออกตัวนะครับ มีเสียงกึกกักไปนะฮะ นี่ดูระบบเกียร์นะครับ ทดสอบอีกครั้งนะครับผม ก่อนเช็คแล้วก็เช็คทดสอบแล้วนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ดูเกียร์ไหนมีปัญหาไหมครับ ระบบไฮดรอลิกครับผม เดี๋ยวลองวิ่งหลังถนนดูนะครับ ใช้ความเร็วสูงๆนะฮะ ใส่โหดช่างป้อมนี่ใส่โหด ช่างป้อมช่างป้อม เดี๋ยวป้อมลองวิ่งดูครับ ระบบเบรกนะครับระบบเบรกใช้ได้ ที่เราทดลองวิ่งดูหลังถนนนี้ฮะใช้ความเร็วสูงนะครับเพื่อทดลองระบบ เฟืองท้ายระบบเกียร์ดูนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรตรงไหน ยังไงบ้างไหมนะครับ ถ้าวิ่งเงียบก็แสดงว่าโอเคปกติดีครับเดี๋ยวลองให้ช่างป้อมดันถ่ายดูสักแป๊บฮะ คราวนี้สายไฟยังไม่เดินนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการเดินสายไฟ อืมคุณเนี่ย แรงใช้ได้เลยนะครับผม เอ เก้าสิบ เกาะโบคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นใบดันแปดฟุตนะฮะ ใหญ่ใบดันใหญ่มากนะครับ ดาวดาวไปเลยปั้มดาวไปเลย เค้กกองกองดันออกไปเข้าไปนู่นเลย เดี๋ยวให้
กาย
เออลงไปนู่นเลย
ดึงดึงดึงถอยมาให้เต็มที่ก่อนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวแห้งๆค่อยดันออกดันไปนู่นอ่ะดันไปแปะข้างน้ำอ่ะ มาดูนะครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ครับเคสเก้าศูนย์ กองใหญ่นะฮะคันนี้ รถปีศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สี่เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับผม กองใหญ่ ครับ คราวนี้เราเกาะโบเพิ่มไปด้วยนะฮะแรงมากครับผม เดี๋ยวความแรงเดี๋ยวจะถามช่างป้อมดูนะเดี๋ยวให้ช่างป้อมลงมาก่อน ผมเหยียบแน่นอนใส่โหดนะช่างป้อมของเรานะครับ เหยียบเต็มที่ครับรถไม่ดีนี่ร่วงเลยนะฮะ แกบอกต้องลองให้เต็มที่ครับผม เผื่อลูกค้าซื้อไปแล้วจะได้มั่นใจ ว่าใช้งานได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับช่างป้อมของเรานะฮะ ไปอยู่ที่อุทัยซะหลายเดือนนะครับไปพักผ่อนนะฮะ เพิ่งจะกลับมาครับมาได้สี่ห้าวันแล้วครับผม ต่อไปนี้ก็จะเห็นช่างป้อมเลยนะครับทำคลิป อือหือสวนสวนตะวัน เยอะ สำหรับท่านท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับทางเรายังมีอีกสองคันนะฮะกำลังเช็คสภาพอยู่ครับ เรา ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมอีกสองคันเป็นทีเอสเก้าศูนย์กองใหญ่ทั้งคู่นะฮะ ถ้าชอบสน ถ้าชอบสนใจก็ลองมาโทรคุยกับเราได้นะครับผม อ่ะชมต่อแล้วครับผม เมื่อกี้บอกให้ทางทางต้อมทำทาง ให้ทางป้อมทำทาง รถเข้านะฮะ สำหรับนี้เช็คใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับน้ำมันเครื่องถ่ายใหม่ไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะของเหลว ของเหลวเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับ จบไปในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ครับ เดี๋ยวหม้อหม้อเดี๋ยวหม้อแบตนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้เอามาใส่ทดลองกันเฉยๆนะครับ เดี๋ยวทำสายไฟเสร็จก็หม้อแบตนี้ใส่ลูกใหม่ให้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่มีครบนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองถ่ายดูมั่งนะครับ ท่านที่ชื่นชอบรถ ที เอส เก้าสิบ นะครับโทรมาคุยมาสอบถามกับเราได้เลยนะครับผมถ้าชอบแบบนี้นะฮะแรงๆแบบนี้ครับ ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะ เราจะมีอีกสองคันนะครับผมกำลังเช็คสภาพอยู่นะฮะ แหมพื้นที่มันเปียกไปสักหน่อยนะครับผมแหม แหมเรามีพื้นที่ทดลองเยอะๆที่สบายเลยครับ คนมันเลยเดี๋ยวเจอปะ เดี๋ยวถามช่างป้อมหน่อยเป็นไงบ้างขับคันนี้ แล้ว ลองไปหน่อยช่างป้อม <laughs> เป็นไง เป็นไงบ้างช่างป้อมแรงดีไหม
โอเคเลยครับผ่านครับคันนี้ถ้าไม่แรงถ้าเครื่องไม่ดีเกียร์ไม่ดีคาเท้าต้อมช่างป้อมแน่ครับ และประกัน ดูจากการขับเองแล้วกันครับ <laughs> ใช้ได้ครับ
แรงดีอะ ดันแรงดีแกกินหนึ่งอะ
หนึ่ง
หนึ่งธรรมดานะ
หนึ่งหนึ่งธรรมดาเลย
เปิดเลยนะ
ครับ
แล้วไถ่อะไถ่เกียร์อะไร
ไถหนึ่งก็หนึ่งเหมือนกัน
หนึ่งเหมือนกันนะ
และประกัน
แรงแรงกว่าหกสี่ไหมติดโบไปแล้ว แรงกว่า
ผ่านแรงแรงกว่าเยอะคันนี้
แล้วรอแล้วหกสี่คันนี้โฮแรงคันนู้นนะ
ใช่ใช่แรงกว่าแรงกว่า
รอ
หกสี่ดันยังมีอื้อแต่คันนี้คือ
เออ ไปเลยไง
ยิ่งขยุกยิ่งไป
เออ
ดูจากการขับเองแล้วกันครับไม่ไม่ใช่ว่ามาคุย
ครับเออ เออ
ดูเอาเอง
อย่าโม้เยอะอย่าโม้เยอะอย่าบอก อ่าครับผมนี่นะฮะสัมภาษณ์ทางป้อมเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็ขับดีนะครับผมอันนี้เป็นกล่องข้อมือนะครับผมเดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนหม้อแบตใหม่เราจะปิดขึ้นไปให้นะฮะ นี่เปลี่ยนไปนี้เลยครับผมนะครับแล้วปลดล็อกกุญแจล็อกตรงนี้กันหม้อหายครับดูนะครับไม่มีรั่วซึมตรงไหนนะฮะแห้งแกรก ครับเสียงเครื่องนิ่มเลยครับ ไปครับผมจอดข้างบน ปลดปลดเผาเดียวไว้นะ วิ่งเผาเดียว นี่นะครับผม สำหรับคันนี้นี่ลูกค้า จองมาแล้วนะครับผม ลูกค้าจังหวัดลำพูนจะจองมาแล้วในนี้รถเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่เดินสายไฟพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวเดินสายไฟเสร็จก็ล้างทำสะอาดนะครับผม ขอย้ำสักนิดนะครับทางเราจะมีอีกสองคันนะครับผมสำหรับรุ่น ที เอส เก้าสิบ นะฮะ ถ้าสนใจก็สั่งจองได้นะครับ คุยกับเราได้เลยนะครับผมเอกสารทะเบียนมีทุกคันนะครับรถที่บ้านจะมีทะเบียนทุกคัน นะครับ แบบนี้จบไป เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท นะฮะ อ่าเดี๋ยวแวะแวะผ่านห่างแล้วนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับเราขายอยู่พวงละ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หางสี่ของสี่ ของใหม่นะครับผมของใหม่นะครับ พอดีเราได้จาก dealer ที่เลิกกิจการมานะเอาไปขายถูกๆครับผม นะครับ ยังไม่เคยใช้งานนะครับใส่แค่ สามหมื่นแปดพัน บาทเอ้ย สามหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ จานยี่สิบหกครับใส่รถไถใหญ่ครับได้ได้หมดทั้งคูโบต้าทั้งรถไถฟอร์ดทั้งจอนเดียร์นะครับ สี่คงสี่จานยี่สิบหกนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทครับผมรับเองนะฮะไม่มีบริการจัดส่งนะครับสำหรับหาง ดูทดสอบระบบหางนะครับ ปั๊มจัดอูเลยปั๊มจากข้างใน เดี๋ยวน้ำค้างลง เดี๋ยวเดี๋ยวอูนี่ปั๊มปั๊มอูนี่อูนี่เดี๋ยวเช้าให้ช่างไฟทำ จะโหดไปไหนครับ
ติด
เข้าไปแค่นั้นพอเข้าไปเข้าไปแค่ติด
ต่อ ห้างโม่เยอะลบมาแม่
แล้วอะไร
ได้ต้นนู้นแหละหาพ่อ
เดี๋ยวครับผมเทสเข้าใหม่นะฮะเดี๋ยวกำลังจะเช็คสภาพครับ เร็วๆนี้นะครับผมคันนี้กองใหญ่เหมือนกันนะฮะเพิ่งได้มาครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะสวยแบบคันนู้นแล้วครับผมเหมือนกันนะฮะถ้าเสร็จแล้วจะสวยเหมือนกันแบบนู้นเลย นะครับอะไรไม่ดีเช็คให้ใหม่หมดครับนี่คันฮะนี่ นี่กำลังเช็คอยู่ครับ กองใหญ่เหมือนกันครับ ปั๊ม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  ยกดับเครื่องมาตั้งมายกยกหางมาตั้งดับเครื่องเฮ้ย ยกหางดับเครื่องเออดับเครื่องเลย ดับดับเลย
มันแรงอยู่
หืม
แรง
แรงก็แรงใช้ได้นะ
โอ้โห
นะครับดับเครื่องหางไม่ลั่นไม่ร้องนะครับผม นะฮะ
คู่ก็หกสี่หกสี่
ฮะ
หกสี่ชิดซ้าย
สี่อืดไปเลยเหรอ
หกสี่ชิดซ้ายเลย
เหรอ
ปั๊มดีคันนี้
เหรอ
เหยียบติดดิ
ปั๊มเชื้อเพลิงนะ
นั่นแหละ
อ่าครับผมคลิปนี้ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมนะครับ นะฮะ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ห่างดีนะ
หืม